เชฟจอมหอมครัวสอนทำยำมะม่วงปลากรอบนะครับ รสชาติแซ่บเวอร์เบอร์ตองมากันอีกแล้วนะครับ กับความนัวของปลาร้าเด็ดๆกันเลย วันนี้เชฟใช้มะม่วงน้ำดอกไม้1ลูกนะครับนำมาปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นำมาหั่นเป็นแผ่นบางๆนะครับ แล้วก็ใช้มีดเนี่ยซอยออกมาเล็กๆบางๆได้เลยครับ ตามรูปนะครับ พริกจินดาแดง5เม็ดนะครับ ซอยเตรียมไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็หอมแขกอีก2หัวนะครับ ซอยไว้ด้วยครับ ซอยผักชีฝรั่งอีกประมาณ5ใบนะครับ เริ่มขั้นตอนการปรุงรสชาติกันได้เลยครับ น้ำเชื่อมจากน้ำตาลมะพร้าว1ช้อนโต๊ะนะครับ พริกป่น2ช้อนโต๊ะ อยากจะเผ็ดมากกว่านี้ก็เติมได้เลยนะครับ ผงปรุงรส2ช้อนชาครับ น้ำปลาร้าอีก3ช้อนโต๊ะกันไปเลยครับ เริ่มคนให้ทุกอย่างเข้ากันให้ดีนะครับ คนจนทุกอย่างละลายเข้ากันหมดแล้วก็ใส่พริกแดงจินดาลงไปเลยครับ เติมข้าวคั่วลงไปอีก1ช้อนโต๊ะครับ คนต่ออีกนิดนึงครับ เทมะม่วงลงไปเลยครับ ตามด้วยปลากรอบอีก50กรัมครับ หอมแขกซอย เพิ่มกุ้งแห้งลงไปอีกตามความชอบเลยนะครับ แล้วก็โรยด้วยผักชีฝรั่งตามครับ คลุกเบาๆอีกรอบนึงนะครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันให้หมดเลยครับ โอ้โห น่ากินแล้ว น่ากินแล้ว เห็นแล้วน้ำลายเต็มปากเลยครับ โอ้โห น่ากินมากๆครับ ยำมะม่วงปลากรอบ ไอ้ยา โอ้โห กินสะใจแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงปากท้องกันเลยครั้งนี้ <laughs> โอ้โห เด็ดดวงครับ ยังไงลองทำตามกันดูนะครับ ไม่ยากเลย เชฟได้พิมพ์ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ เอาไปทำตามกันได้เลยนะครับ ติดขัดตรงไหน ทักมาบอกได้เลย ทักมาถามได้เลย